เพิ่นบ่ยองว่าดี
อย่างนี้เลย
เลยตั้งชื่อให้ตะกี้
พี่น้อง
แบ่งปี
ทุกคนบ่ยองว่าดี
ใส่กับลาบเนื้อครับ
น้อง
นั่งกินดีๆเลย
อืม
ผักก็มี
ยามจนจนคักอีหลีจนบ่มีไผมาเกี่ยวดอง ยามรวยเพื่อนฝูงหาเฮยามจนบ่เลหางตามามอง ว่ามันอยู่กว้างดังปลากระป๋อง
อืม มาพริกจีนนี่โมเผ็ดเลยเนี่ย โอ้สีเหลืองหวานหวาน
ยามจนจนให้เอา
โอ้ย นี่กินเฉยเลยว่ะ
ค่อย
ของแท้
มาพริกจีนนี่หวานหวาน
อืม
มีเงินก็เอิ้นว่าดีพอจนต่ำเตี้ยถูกเขี่ยทางใด คิดมาเป็นตาเหลือใจฟื้นคืนบ่ได้คือ
ลูก
โอ้ยอยากเป็นเศรษฐี โอ้ยอยากมีกระตัง ถูกหวยรวยเบอร์เป็นล้านสิเดินหน้าบ้านบ่ย่านไผสร้าง
โทรมาบอกเด้อจังโมง
ขอพรได้
เขาไปนอนอยู่ตั้งสามสี่คืนบ่
พันครั้งให้สม
กูรุ่นมาบ่ให้เขาเขาบ่ให้นอน
ยามจนรู้ตนกันแน่เด้ออีแม่ให้แวะมาส
เขามาแนวนั้นเลย
มีเงินให้น้องว่าดียามจนจังสีอย่าหนีเข้าปอง ตุ้มโฮมแน่นเหนียวเกี่ยวดองหาก
อย่าไปเป่ามันเป่ามันเป็นหยังกูยังลงมาเรียนอยู่กลาง
ฝั่งไทยฝั่ง
คนย่างได้อยู่แหม
บอกให้เราเห็นหน้าเมีย
ฝันเด็กหรือเปล่า เอ้าไปเฮ็ดหยังอยู่ไปนอน
โอ้ยอยากเป็นเศรษฐี โอ้ยอยากมีกระตัง
คุณสาวหลายอยู่บ่
หวยรวยเบอร์
สาวพยาบาลหลายอยู่บ่
สิเดินหน้าบ้านบ่ย่านไผสร้าง หากขอพร
ขอเบอร์คุณหมอพยาบาลหลายทุกคนเลยเด้อ
จ้า
สมหวังอย่างหอ ยามจนรู้ตนกัน
ขอเบอร์มาให้แม่สักคนหนึง
อีแม่
เอาคนตัวเล็กๆน่ารักน่ารักก็แบบเนาะ
มีเงินให้น้องว่าดียามจนจังสีอย่าหนีเข้าปอง ตุ้มโฮมแน่นเหนียวเกี่ยวดองหากมีเงินทองพอได้ห้องลูกหลาน
เรียนเรื่อยๆเรียนไม่เป็นเลย
ทองพอได้ห้องลูก
ลูกมันผู้นี้กัน
ไปอ่ะ
ไปกินของกินน้ำนี่น่ะ
เออกินหยังละเว้ยบ่อยๆอยู่
ผมบ่เชื่อกูบ่จังว่า
อืม
คิดว่าเขาบ่ได้ตัดเพิ่มอีก
อืม
กินเขาวแซ่บเป็นหยังบ่
เขาเขาเสียบอยู่บ่
ถ้าถ้า
แซ่บตัวฮะตักใจบ่อยๆอยู่พุ่น
ถ้ากลับมาบัดมือบ่เศร้าอีกบัดสิตัดค่อยคือบ่ใหญ่
จะกินเขาวทั้งเบิ่งโทรศัพท์โอ้
อืมรวมสมบูรณ์แห่งอยู่หันอีกเนี่ย
อืม
ปวดอยู่บ่ล่ะจ้า
เมื่อกี้นี่ก็บอกว่าฟังว่ามันอยู่ซื่อๆมันดีเลย มันเป็นยังไงเนาะฮะ ฮะ นี่มันได้เป็นมา วันนี้พอดีหัน มา
จะได้ออกจากโมงก็ได้ ออกจากโมงก็ได้
ส่วนเอาหลับทุกมันก็แล้ว
อืมคันหมอใหญ่บ่เข้าก็คือบ่ได้ออก
ถ้าถูกหมอใหญ่เจ็บสองมาบ่ได้
ถาม
อันนั้นมันมีไข่มีหยังอยู่บ่สันบ่มีไข่บ่
ถามมันถามมันกำแม่งก็บอกเขานอนอีกคืนนึงครับ นั่นบ่แบบ
คันมีไข่เขาบ่ให้ออกเลย คันมีไข่น้ำเขาบ่ให้ออกเลยเขายานมันอันนั้นโยม
เอาแล้ว
กินหยัง คือบ่มากินน้ำเขาสั่น
อืม ไม่กินตอนเขาบอก
มันกินน้ำมันเหนือบัง
ฮะ เว้ย นี่เด้นี่เขาซื้อลาบเนื้อมากินเด่นนี่ ฮะ เออ